ฮะ
ฮะ ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ และข้อสำคัญคือมีโอกาสโดนฟัน
ครับ
พี่มอนเรามาพูดเรื่องนี้กันดีกว่า
ครับ
เราไม่ต้องเข้าเรื่องเลยเหรอป่าช้างท้องอะไรไม่เอาเลยเหรอ
โอเค ต่อ
แล้วสวัสดีดิ
อ่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนก็กลับมาพบกับท่านอีกแล้ว
ใช่ครับ มาเอามา talk ดีกว่านะ
คลิปนี้เราอยู่ในช่วงของป่าช้างและพี่มอนทอล์ก
เราว่า talk ไหมหรืออะไรดี ใช่ครับ
วันนี้เรามีเรื่องอะไรมาเล่าให้สู่กันฟัง วันนี้เราจะมาพูดถึงแบบนี้ครับพี่มอนพี่มอนเคยเจอเหตุการณ์
ครับ
หรือท่านผู้ชมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ
ครับผม
เมื่อเช้ารถเรายังสตาร์ทรถได้อยู่เลย แต่พอเราจอดทำธุระแป๊บเดียวสตาร์ทไม่ติดซะแล้ว
อ่าฮะ อ๋อใช่เจอครับเจอบ่อยครับ
เจอไหม ขับรถไปเติมน้ำมัน
มันก็มี
ดับเครื่องใช่ไหม
ดับเครื่องปุ๊บก็
เติมน้ำมันเสร็จสตาร์ทไม่ติดแล้วเคยเจอไหม
อ่า ครับใช่เจอครับอย่างนี้เราเจออยู่แล้ว
ขับรถไปจอดที่ทำงานพอเลิกงานเราก็จะรีบกลับบ้านด้วยนัดเด็กไว้
ครับ
สตาร์ทไม่ติดซะแล้ว
มันอันจริงๆมันมีสาเหตุอยู่แล้วครับ
เพราะนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์บางส่วนที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันของเราพี่มอน
ครับ
แล้วมันจะเกิดจริงกับพี่มอนไหม
เกิดจริงอยู่แล้วครับทุกคน
มันจะเกิดจริงกับท่านผู้ชมไหม
ที่ใช้รถยนต์ทุกท่านเจอหมด
ทีนี้พี่มอนลองมาเดาดูอย่างนี้ฮะว่าถ้ามันเกิดความเสียหายตรงส่วนนี้แล้วเนี่ยเราจะเสียหายขนาดไหน
ครับ
เราจะเสียโอกาสอันมีมูลค่ามหาศาลซึ่งมันจะเรียกร้องกลับมาไม่ได้เลย อย่างเช่นเราจะไปสอบ
ผมอะ
เราจะไปประชุม เราจะพาคนป่วยไปหาหมออย่างกระทันหัน
อ่าเนี่ยแหละเรื่องสำคัญเลยเรื่องเนี้ย
เสียหายเลยนะ
ใช่ครับเสียหายเยอะมาก
เงินหลายล้านก็ซื้อกลับมาไม่ได้
ใช่ครับชีวิตคนเลยนะอันนี้ก็มีผล
และข้อสำคัญคือแน่นอนที่ฟังมาเราผมบอกให้เร็วก็ได้มันเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ แล้วเมื่อมันเกิดขึ้นมาเราจะไปหาเวลา เราจะไปหาคนมาช่วยเราจ้ำแบตเนี่ย
ใช่ครับ
จะเจอไหมก่อนอันดับแรก
ใช่
สองคือเจอแล้วเนี่ยเขาจะช่วยเราไหม
จะจะไปเจอคนมีน้ำใจที่จะช่วยเราไหม
สามคือเขาอยากจะช่วยเราแต่เขามีเครื่องช่วยเราไหม
อ่าใช่ครับอุปกรณ์หรือว่าตัวสายพ่วงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
สายจ้ำสายพ่วงอะไรเงี้ยเขาจะมีให้เราไหม
เขาจะมีช่วยเหลือเราไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
และข้อสำคัญคือเจอคนที่ช่วยเหลือเรา
ครับผม
มีอุปกรณ์
ครับ
มาต่อจ้ำแบตแล้ว
ครับ
ไม่ติดโอ้โหงานเข้าเลยใช่ไหมงานหยาบเลย
แน่นอนแน่นอนครับ
เพราะนั้นแน่นอนเลยว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่และข้อสำคัญคือพี่พี่มอลองคิดดูนะมีโอกาสโดนฟันร้านเนี่ยมันก็จะมีทั้งดีและไม่ดีถูกไหม
ครับ ใช่ครับมีร้านดีแล้วไม่ดี
ถ้าไปเจอร้านไม่ดีเป็นไงเขาอาจจะบอกห้าพันเอาไหมล่ะไม่เอาก็ไปหาเอาเอง
ณตรงนั้นน่ะถ้าเราเจอปัญหามันก็ต้องเอาป่ะครับมันก็ต้องเอาดีกว่ารถเราไปไม่ได้ครับมันเสียหายมากกว่า
ก็ต้องยอมถูกไหม ทีนี้อย่างนี้ฮะ ผมจะมาบอกว่าแบตเตอรี่หนึ่งลูกของรถยนต์ส่วนใหญ่พี่มอน
ครับ
มันจะมีอายุอายุอยู่ประมาณตั้งแต่หนึ่งปีครึ่งจนถึงสองปีครึ่ง
ใช่ครับ
ไม่น่าจะเกินนี้
โดยประมาณครับโดยประมาณ
แต่ก็มีบางคันนะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่ผมเจอมาลูกค้าผมเองเนี่ยใช้รถมาสี่ปี
ครับผม
แบตเพิ่งพังไป นะฮะผมฟังอาการปุ๊บเนี่ยผมรู้เลยว่าเขาต้องเปลี่ยนแบตแล้วทีนี้เนี่ยมันจะมีสัญญาณเตือนพี่มอนยังไงบ้าง
ใช่ สิ่งแรกนะครับ
ครับ
เอาที่เราเจอในหนึ่งสตาร์ทครั้งแรกเนี่ยเราเราสตาร์ทจะมีเสียงแต๊กแต๊กแต๊กมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หรือสตาร์ทแล้วมันอืด
มันอืด
นะครับกว่าจะติดอะไรเงี้ยมันจะมีผลละอ่าเริ่มอาการเนี้ยเริ่มมาละหนึ่งแรก
อาจจะหลายแชะ เดิมคือชึ่งชึ่งชึ่ง
อ่า
ตอนนี้คือมันอาจจะอืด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 ชึ่ง
อ่าแล้วบางทีก็แต๊กแต๊กสองแต๊กแล้วก็ติด
อ่า
อ่า
แบตเตอรี่เนี่ยเมื่อใช้มาสักปีครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยต้องควรจะตรวจสอบดูแลหรือตรวจเช็คตรงนี้เป็นพิเศษต่อมาจุดสังเกตอีกต่อไปคือไฟหน้าตอนยามค่ำคืนมันจะรู้สึกเฮ้ยมันไม่ค่อยสว่าง
ครับผม เริ่มโล อ่อนลงเหมือนมันมันมันไม่สว่างอะไรครับ
อ่า เสียงแต่มันไม่ค่อยดังนะ
ใช่ครับ
แล้วก็กระจก กระจกไอเนี่ยเขาเรียกอะไรกระจกหน้าต่างอ่ะ
ใช่ครับ
กระจกประตูหน้าต่างเนี่ยมันจะรู้สึกขึ้นลงอืดๆอ่ามันอืดอาดอืดอาด
อืดอืดอืดลงอืดแบบเหมือนช้านิดนึงครับผม
ใบปัดน้ำฝนจะรู้สึกอืดอืดช้า
แล้วก็ที่สำคัญจะมองง่ายๆอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเจอมาเหมือนกัน
ๆครับ
ไฟวิทยุเนี่ยจะอ่อนเลย
อ่า
ความรู้สึกมันจะอ่อนมันจะแบบแปลกๆตาความรู้สึกได้เลยครับเราจะเห็นเลยครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจริง
ใช่
นะครับ
เพราะนั้นวันนี้คลิปนี้เราก็จะมาบอกถึงเรื่องแบตเตอรี่นะครับซึ่งเราจะควรจะต้องตรวจสอบและดูแลเช็คอยู่เรื่อยๆสำหรับรถลูกค้าที่เข้าศูนย์อยู่ตลอดก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าช่างในศูนย์บริการเนี่ยเขาจะตรวจสอบเช็คให้อยู่ตลอดอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับถ้าเกิดค่ามันไม่ดีเขาจะเตือนเลยพี่ค่าไม่ดีแล้วนะควรเปลี่ยนแต่
ใช่หรือว่าถึงระยะของเขาเขาก็จะมีการเตือนเราเหมือนกันนะครับ
ใช่แต่นี้ถ้าลูกค้าที่ไม่ได้เข้าศูนย์เนี่ยอาจจะไม่ได้รู้ก็อยากให้ใส่ใจในเรื่องพวกนี้นะครับเพราะว่า
อืม
ลองนึกภาพแบบนี้ครับลองนึกภาพตามผมพี่มอน
ครับผม
สมมุติว่าวันนี้นะฮะเราเป็นผู้หญิงเราขับรถไปคนเดียวเราไปอยู่ที่กลางป่ากลางเขา
ครับ
ไม่มีร้านไกลผู้ไกลคนแล้วเราไปดับตรงนั้น
ก็
เราสตาร์ทไม่ติด
ใช่ครับ
ร้านก็ไม่มีคนช่วยก็ไม่มี เราจะทำยังไง
แต่ถ้าโชคดียังมีโทรศัพท์ช่วยแต่ถ้าไม่โชคดีโทรศัพท์หมดด้วยเรื่องใหญ่ครับ
อ่าแต่ที่แน่ๆท่านเสียเวลา
ใช่ครับ
ท่านอาจจะพลาดโอกาสดีๆ แน่นอนท่านเสียเงินเพิ่มเพราะเขาอาจจะต้องมาบริการนอกสถานที่นั่นนี่นู่นนู่น
ใช่ครับ
จริงไหม
และบางทีการนำเอาแบตมาหรืออะไรมาเนี่ยบางทีระยะทางอ่ะที่เขาต้องวิ่งมาเขาต้องคิดตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ ก็วันนี้เราก็มาบอกกล่าวให้ฟังนะครับในส่วนของป่าช้างทอล์กและพี่มอนทอล์กว่าใส่ใจในแบตเตอรี่ด้วยหน้าหน้าฝนแบบนี้
นะครับ ครับ ครับผม บางทีลูกค้าหรือคนที่ใช้รถนะครับอาจจะมองเป็นเรื่องเล็กๆ แต่จริงๆแบตเตอรี่นี่เรื่องใหญ่นะ
เรื่องใหญ่เลยนะครับ
เรื่องใหญ่นะครับเมื่อเวลาถ้ามันดับหรือมันสตาร์ทไม่ติดอีกเลยเนี่ยนะฮะหรือแบตแบบแบตเสียเลย นะครับไม่สามารถสตาร์ทติดได้เนี่ยนั่นแหละครับคุณจะรู้ว่ามันเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก
ด้วยความห่วงใยนะครับจากผมป่าช้างแล้วก็พี่มอนทอล์กยังไงก็ขอให้ขับขี่รถอย่างปลอดภัยนะครับและมีความสุขกับการใช้รถ
นะครับ ครับผม ใช่ครับผม
เนาะ
นะครับแล้วก็แนะนำนะครับว่า
และคลิปหน้า
ถึงถึงระยะการตรวจเช็คขอให้เข้าตรวจเช็คตามระยะทาง
ตบได้ไหม <laughs> โอเค
ผมโมโหแล้วเนี่ยบินอยู่นี่แหละไม่รู้จะบินทำไม
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับว่าเราจะมาทอล์กกันเรื่องอะไรคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครั บ